เล็ง ยิง
ฟอร์เรน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีก10 วินาที ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตอนนี้เราก็ได้เล่นไวโอนะ เจอกับไฮยาเตะ เอลสุ
ต้องการกำลังเสริม
ไหนมาลองเป็นเป้าให้ฉัน
ทูเรน มีน่า และฟอร์เรน ฝั่งนั้นแครี่2อะ
รวมตัวเตรียมบวก
ฝั่งนั้นใครออฟอะ
ลุยเลย ปัง
ไฮยาเตะออฟมั้ง เราก็ต้องเจอ
ปัง
เอลสุ จริงๆเลย อุ้ย มีหน้า
ล็อกเป้าหมาย
อ้าว
ลาก่อน
อย่างนี้
ลุยเลย ปัง ล็อกเป้าหมาย
เหมือนไปลาดฟาร์ม ยังไงก็ไม่รู้ ตะกี้
ลุยเลย ล็อกเป้าหมาย
ฟอร์เรนฟาร์มอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย โตโร่เข้าลึกไปมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฉันนี่แหละแม่นที่สุด
แรงเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนดึง ฟอร์เรนมา
An enemy has been defeated.
ลำโหด ลำโหด
Dark Slayer
ลำโหดเกิน
ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. You have been defeated.
แต่ก็ได้ฟอร์เรน ก็คุ้มอยู่ แลก
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที ระวัง Abyssal Dragon
An enemy has been defeated.
เลนบน อุ๊ยเอลสุเลือดน้อย
Enemy has been defeated.
โอเคได้อยู่ได้อยู่ ยิงไป น่าจะได้นะ
You have defeated an enemy.
โอเค
Enemy has been
ระวัง
เราได้ 3 คิวแล้ว
defeated.
Abyssal Dragon ให้ที
ได้3 คิวแล้วยังไม่4นาทีเลย
รวมตัว
นะ เดี๋ยวเอามังกรก่อนแล้วกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยังไม่4นาทีเลย เกือบ มีหน้าเกือบมาลาด
ล็อกเป้าหมาย
ไม่ทุเรศ ไม่อยากเข้าลึกเท่าไหร่เลย อุ้ย
โจม
ฝั่งนั้นเยอะมาเยอะ
เอลสุ
4ตัวเลยมั้งนะ
ฉันนี่แหละแม่
An enemy has been defeated.
นี้
มันจบแล้ว
อย่างนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ้ย
Ultimate.
โอเค
You have defeated an enemy.
ต้นเกมเราได้คิวเราน่าจะเกิดอยู่นะ
ล็อกเป้าหมาย
ว่าไงเอลสุ
ไหนมาลองเป็นเป้าให้ฉันสิ
เห็นนะเฟ้ยเห็นนะเฟ้ย เอลสุกดแข็งไปละ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มานา หมดอ่ะ
Your tower has been destroyed.
เห็นล่างเราป้อมแตกไปละ
เอาลูกกระสุนฉันไปกิน
เก็บเงินก่อน ได้ทั้งทีม มานาโคตรใช้เปลืองเลย ดาบคิ ได้ตีแรงๆหน่อย
เตรียมพร้อมและเชื่อมั่น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไงเด เหมือนจะไฟอยู่กลาง แต่ก็
ฉันนี่แหละแม่น
ตีไปตียัดเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเกือบ ฟอเรนตานี้โหดอยู่นะ ต้นเกมลำยันในป้อมเลยอะ
ทูเลน เลือดเหลือน้อยแล้ว
ไหนมาลองเป็นเป้าให้ฉันสิ
Onslaught.
โอเค โอเค ฟอเรน
ปัง
นี่แต่เลนบนเยอะ
Your team has destroyed a tower.
เลนกลางเราได้
ลุยเลย ล็อกเป้าหมาย
เราก็ฟาร์มพนันมอนป่าก่อนแล้วกัน มีหน้า ดาเมจเราก็เริ่มแรงแล้วนะ
มีปืนแต่ไม่มีความกล้า
Your team has destroyed a tower.
อุ๊ยอุ๊ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพื่อนร่วมทีมเราอยู่เลนล่างหมดเลยอะ
เตรียมพร้อมและเชื่อมั่นในตัวเอง
แม่นซะด้วย แม่นซะด้วย เอลโซ
An enemy has been defeated.
ติดคีย์ไปดิ เจ็บอยู่นะ นัดตะเกีย
Double kill.
ลุยเลย
สกิลหนึ่งไม่ถึงงั้นติเลยแล้วกัน
Ultimate. An ally has been defeated.
ล็อกเป้าหมาย
นี
Ultimate.
่ คิเริ่มมาเราเริ่มแรง นี่
Double kill.
ได้6คิวละ อยากตีป้อมให้แตกก่อนละ
โจมตี
Shut down.
ขอตีป้อมให้แตกก่อนได้ไหม
ลุยเลย ฉันนี่แหละแม่นที่สุด
ยิงเข้าไป เริ่มติดละ เริ่มติดคีย์ละ
ล็อกเป้าหมาย
Your team has destroyed a tower.
ไหนมาลองเป็นเป้าให้ฉันสิ เอาลูกกระสุนฉันไปกิน
เอ้ย ทูเลน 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 เลนกลาง ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ลุยเลย
เจ็บไปดิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ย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 
เตรียมพร้อม
Onslaught.
อุ้ยโตโร่เฮ้ย สายเดี่ยวเลยเหรอ
Shut down.
นี่เอาดิ
Bloodbath.
เราแรงเหมือนกันนะเฮ้ย
Double kill. Enemy triple kill.
นี่นิดเดียว ก็เล่นเลือดนิดเดียว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dark Slayer has been defeated.
เลือดของฉันเหลือน้อย เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your tower has been destroyed.
ตอนนี้เงินเรานำสุดนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
6,000
Your tower has been destroyed.
เลนกลาง
เราเกิดมาเพื่อ
Your tower has been destroyed.
เสียเลนกลางไปแล้ว ขอฟาร์มก่อนแล้วกัน เฮ้ยบวกกัน
ฉันนี่แหละแม่นที่สุด
ขอยิงนัดหนึ่งก่อนแล้วกัน
ลุยเลย
นะ อุ้ยแรงเหมือนกันนะน่ะ เฮ้ย
You have been defeated.
หายเลยทีนี้
Enemy double kill. Shut down.
เลนบนเราโดนอะ
ฉันจะไปเลนมังกร
Holy Dragon has been defeated.
เงินไฮยาเตะนำละ
ขึ้นลำปลดเซฟ
ขอฟาร์มหน่อยแล้วกัน ยังไงอยากให้มีเจาะเกราะไว้ก่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไฮยาเตะอยู่ กลาง ไปเข้าอ่ะ โตโร่ อุ้ย โอ้โห
You have been defeated.
แต่เราเริ่มแรงแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคได้อยู่ ป้อมบนฝั่งนั้นแตก ฮายาเตะเริ่มแรงแล้วอะ
Enemy onslaught. Enemy double kill.
แบบสกิลหนึ่งทีก็ตอดเลือดได้เยอะอยู่อะ
Your tower has been destroyed.
แรงดี อุ๊ย
You have been defeated. Your tower has been destroyed.
ท่านก็แม่นเสียเหลือเกิน เกมจะพลิกไหมเนาะ ต้นเกมอย่างดีอะ
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ต้องเอาฮายาให้ได้ก่อนอะ เกมจะสบายขึ้นเลย
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ฮายาเงินนำจัดๆเลยอะตอนเนี้ย
ลุยเลย
เราไม่มีตัวล็อกตัวขัดด้วยสิ
ถอย
ไหนมาลองเป็นเป้าให้ฉันสิ
ยิงแทบไม่เข้าเลย เจาะเกาะต้องมาละเอ้ยลึกไปไหมน่ะ
An enemy has been defeated.
เอลสุ
An ally has been defeated.
เอลสุ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy dominating. Enemy double kill.
ไม่เข้าเลยเฮ้ย โอ้โห
Double kill.
damage ไม่เข้าเลย
Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูก
โดน
Enemy ultimate.
โจมตี
Ace.
ขอโทษด้วย
เอเตะเงิน 12,000
ใจเย็นๆ เราชนะ
ให้ตายเถอะ
Your tower has been destroyed.
ได้นะ
อะไรอะ
ของเรากำลังถูกโจมตี
ต้นเกมนำอย่างดี แพ้เลย
ให้ของเล่น
ฮายาเตะ เงินโคตรนำอ่ะ ดาวรถ
แม้จะติดอยู่ในห้วง
เฮ้ย ลืมดูสกอร์ อืม